วันนี้กับ map Return to Slender กันนะ ซึ่งเรื่องราวแบบนี้มันจะประมาณว่าเราเนี่ยอยู่บ้านแล้วก็มีคนส่งของอะไรแปลกๆมานะ ประมาณนี้ทุกคนนะ เรื่องย่อ ชื่อเกมมันจะประมาณว่าส่งกลับไปหาผู้ส่ง เอากลับไปหาผู้ส่ง ประมาณนั้นทุกคนนะ โอเคเนาะ Chapter 1 ที่ใดสักที่หนึ่งในอเมริกา ทำไมนาฬิกาปลุกฉันมันดังไวจังเนี่ย กดหยุดไง กด หยุดยัง หยุดแล้ว หยุดยังอ่ะ อ๋อ เปิดไลท์ เปิดไฟ เปิดไฟ เขาให้เปิดไฟด้วย โอเค นี่มันแปลกมากนะ เหมือนว่าไฟกระดับนะเนี่ย ต้องไปเปิดเหรอ โอเค อุ้ย คนเกมทำโคตรดีอ่ะ โอ้โห หลอนเนี่ยไอสัตว์ อุ้ย คำฉาบหลุด แม่งเอ้ย ชีวิต ไหน เปิดสิ อ๋อ ไปข้างหลังบ้าน นอกบ้านเหรอ โอเค ไป คือไม่ได้ล็อกประตูไว้เลยเหรอ อ้อมไป อ้อมไกลเป็นชาติเลย ไหนวะ นี่เหรอ โอเค เปิด เรียบร้อย ฉันจำไม่ได้นะว่าฉันเปิดเครื่องพลังงานปิดไว้อะทุกคนอะไรวะ ไม่ คำใหม่เรียงคำใหม่ ฉันจำไม่ได้นะว่าฉันปิดเครื่องปั่นไฟ อะไรอะ The power is check ครับ checklist ไปดูคอมพิวเตอร์ ไป checklist คอมพิวเตอร์ โอเค จัดไปทุกคนนะ ไป ชั้นบนเนาะอย่างนั้น โอเค ขออนุญาตปิด ปิดสิ ปิด ปิด เอาล็อกด้วยไหมล่ะ ล็อกเลยอ่ะ ล็อกเลยด้วย โอเค เช็ค 032724 ได้แล้ว เขาบอกว่าให้เรา checklist คอมพิวเตอร์ checklist เอาขยะไปทิ้งแล้วก็ล้างจาน อุ้ย นี่ลืมเอาขยะไปทิ้งเลยเนี่ย ต้องไปทำใช่ไหมอย่างนั้น ไปข้างนอกแล้วก็เอาขยะไปทิ้งซะ ออก ออก โอ้ my god ปิดประตูบ้านก่อนนะอันตรายนะไม่ปิด ตรงไหนอะ ไหนวะไฟฉายอะโอ้ไม่แม่งไม่ฟรีไฟฉาย ชีวิต นี่ปะ โอเคทุกคนนะ เก็บ ก็เอาไปทิ้งตรงนั้น ปิดดูกันนะเปิดไฟได้ปะเปิดได้นี่หว่าเมื่อเปิดไปอยู่มันมืดๆทำคุยอะไรอะ ฟ้าผ่าเหรอ เปิดทั้งบ้านบอกเลยเปิดทั้งบ้านอะ น่าจะฟ้าผ่าคนนะมุกเกมผีแบบคลาสสิกสุดๆคนผมว่าเกมเขาทำภาพมาดีด้วยนะแต่ผมเปิดภาพนี้ไม่ได้เปิดเยอะแล้วมันแหลกทุกคนนะเปิดเยอะไม่ได้เท่าไหร่ผมอะ โอเค แล้วก็ไปที่คอมพิวเตอร์ เอ้า อ๋อ จริงๆฉันลืมกุญแจไว้ ไปเอากุญแจสำรอง ตรงนู้น โอ้ชีวิต แต่ละมือแต่ละเดย์ โอ้คนเกมแม่งทำน่ากลัวจังวะ ไม่ค่อยเล่นเกมผีน่ากลัวอย่างนี้คนนะนานแล้วนะปกติเจอเกมอะไรไม่รู้ นะ นี่ไง กุญแจ โอเค เมื่อกี้ทำไมแหลก ไปข้างในแล้วก็เปิดประตูป่ะเอาเปิดก่อนแล้วกันนะเปิดกัน อุ้ยรอยเท้าอ่ะ อะไรอ่ะ รอยเท้า เช็ค อะไรวะ กุญแจรถฉันหายไป นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลย ใครอยู่ที่นี่กับฉันเนี่ย ไม่รู้คนเข้าก่อนเลยแบบนี้ คุณมีอีเมลจากคอมพิวเตอร์ล็อกก่อน ไม่ไว้ใจ อีเมล มาอีเมล นี่ตานายตื่นอยู่หรือเปล่า นายตื่นหรือเปล่านี่ได้ยินไหม ตอนนี้เฮเคนไปแล้วเหรอ แล้วไงต่อ อะไร นั่นมันเสียงอะไรวะน่ะ Inverse ไปดูเสียง ออกไปดูเพื่อ โหเกมผีสุดๆดีจริงๆ ไหนต้นตอเสียงนี่เหรอ โอ้โหแม่งเอ้ย ฮะอะไร อะไรทำไมสาวขึ้น อะไรวะ ช่างมันนะคุณนะ ทำไมอยู่สาวขึ้นวะ เสียงดอเสียงประตูกิ่งประตู ผมเปิดประตูไว้คุณจะกดทำไมครับคุณเอามาให้เลยก็ได้นี่ไงของมาแล้วเนี่ยของที่ต้องโอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่ใครมาเคาะประตูเนี่ยนี่มันตี 3แล้วนะ เก็บไม่โดน เออได้แล้ว หน้ากากว่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ What นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้า โคตรมืดเลย อะไรวะ สู้นะกุญแจแทงนะแป๊ะแป๊ะแป๊ะกุญแจแทงนะน้องอย่านะ อุ้ย ปิดด้วย เดี๋ยวกุญแจกระซวกนะน้องกุญแจกระซวกนะ สู้นะบอกไปก่อนกุญแจกระซวกแทงตู้ตู้ตู้เลยนะ นะอย่านะ โหโคตรมืดเลยนะ โอเคไปเดินไปตามทางเขาเนาะ เจอผีแน่เลยอ่ะอุ๊ยประตูว่ะ เปิด นี่ไงผี วิ่งไหม วิ่งไหมไม่ต้องวิ่งว่ะโอเค โอ้ยกลับมาแล้ว เดี๋ยวนะฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นแค่ฝันนะ ไปดูคอมพิวเตอร์ อ๋อไม่ล็อกประตูเหรอ ช่างมัน ไปคอมพิวเตอร์แล้วก็เล่น quiz ไหนวะนี่ไง quiz ซาฮาราซาเลซาซาร่าไหนเอเชียดิวะอ้าวผิดเลยนี่ไงอะไรกันล่ะ มหาสมุทรที่ใหญ่สุดในโลก อินเดีย Ocean Famous ship เรือที่ชนกับภูเขาน้ำแข็ง USS โลวา แล้วต่อยมันถูกไหมเนี่ยเอออันไหนวะเนี่ยโอ้จะรู้ไหมเนี่ยอุ้ยถูกเรานี่ไงเก่งไหมล่ะ กัปตันของฝรั่งเศส เมืองหัวเมืองกัปตันสักอย่างปารีสนี่เป็นไงตึงไหมล่ะ ใครเดินบนดวงจันทร์คนแรก ริชาร์ดนิกสัน อาร์มเนลอาร์มสตรองนี่ริชาร์ดนิกสันเลยโหดจัด ตอบมันถูกก่อนเดี๋ยวมันอีกตอบมันถูกก็มัน ประเทศใหญ่สุดในโลก Chinese เขาไม่ใช่หรอรัสเซียเหรอ กำแพงหนาสุด รัสเซียเป็นไงล่ะ กำแพงหนามันต้อง Chinese ดิ ประเทศเล็กสุด นี่ไงเออเอาดิตึงไหม นั่นแหละ President United States เดอะ นี่ มั่วถูกไป ซาร่าที่ไหน What คอนทีนิงฮะอะไร เกิดอะไรขึ้น อ่านอีเมล ผิดอันผิดอันน้องผิดอันอีเมล ตื่นอยู่หรือเปล่าอะ อะไรเนี่ย
เพื่อนนายตื่นหรือเปล่าใช่ว่ามีคนอยู่ข้างนอกบ้านนายแล้วกำลังแบบจ้องมองนายอยู่
ดูกล้องเหรอ
นายช่วยดูกล้องได้ไหม
ดูกล้อง มาทุกคนนะเราไม่ได้ผมแตกนะคือผมเนี่ยลืมวันนั้นทุกคน ผมลืมไอ้ล็อกประตูเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนล็อกประตูยังวะ โอเคทุกคนนะล็อกแล้วเนาะโอเคไปดูกล้องกันนะ รอบไปแล้วแม่งลืมล็อกประตูเรียบร้อยเลยผม อุ้ยมาแล้วว่ะ ใครวะนะเดี๋ยวเช็คอีกรอบไม่มั่นใจเท่าไหร่ล็อกยังวะ ดูแป๊บดูแป๊บดูแป๊บดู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 ก่อน เดี๋ยวดูเดี๋ยวไม่เห็นกล้องทุกคนดูเดี๋ยวดูกล้องก่อนแล้ว กูไม่เห็นผีทุกคนนะ อุ้ยมันมาแล้วว่ะ เช็คอีกรอบ ล็อกยัง ปิดไฟด้วยทุกคนนะปิดไฟ ปิดไฟสิครับ ปิดม่านด้วยอะ ล็อกแล้วเนาะ ไหนวะ อุ้ย โอ้อย่านะพี่ อย่านะพี่ชายพี่ชายอย่านะครับเอาไปแล้ว งอนเลยผีงอนแล้วโอ้ยแม่งล็อกประตูทำไมวะเป็นไง เนี่ยเก่งไหมใครแล้วไม่ลืมล็อกทุกคนจะตายเลยต้องเริ่มใหม่อ่ะชีวิต โอเคไปยังอ่ะไปแล้วเนาะ ไปแล้วนี่ ไปนู่นแล้วนะกลับบ้านไปแล้ว ว้ายผีหลอกไม่ได้ดินี่ไงเทพเกมผีดูนะสุดโหดสุดอะไรสุดแรงแค่นั้นแหละ ผีกับงอนผีกับไปผีกับหนีผีกับรับไม่ไหว นั่นมันเหมือนตัวที่ฉันเจอในโถงทางเดินที่ฉันตอนแบบฝันตอนนั้นเลยนี่หว่า Search the house for way Search the house for way ไปดูบ้านหลังไหนวะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเขา อ๋อไปดูว่ามีเขาอยู่ในบ้านหรือเปล่าเช็คห้องน้ำเหรอเช็ค bathroom bathroom ฮะ คือบ้านเรามี bathroom ด้วยเหรอวะ หรือว่ามันอยู่นี่เหรอห้องนี่เหรอไม่เคยลองเปิดตัวนะ ล็อก แล้วอันไหนคือ bathroom วะ ล็อก นี่ไง bathroom คือมุกเกมผีไม่มีอะไร ไม่มีอะไรอยู่ที่นี่นี่หว่า แล้วผมรีบเปิดจากทุกคนนะไม่แบบไม่รอลุ้นเลยอ่ะ ไปดูกล้องอันนี้ต่อ อุ้ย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 ตกใจจริงด้วยเมื่อกี้ดูอุ้ยเกม ดูเกมมันเล่นดูเกมมันทำดูเกมมันเลือน นั่นเป็นแค่ฝันเหรอ นั่นมันไม่ใช่ความจริงใช่ไหม นั่นไม่จริงหรอกมั้งนะ ดูรอบบ้าน อุ้ยทุกคนเมื่อกี้แม่งตัวผมกระเด้งเลย โอ้โหแม่งจำแรงจัดจัดเอาเช้าแล้วนี่หว่า เช็ครอบบ้านอ๋อ แม่งจำแรงจัดเลย เกินไปบางทีอันนี้อะไรอะซ่อม อ๋อภาพไม่ตรง มีอะไรแปลกไหม เสียงโทรศัพท์ ไหนวะ ไหนอะ นี่ บ่นอะไร ผีบ่นอะไรให้ฟัง บ่นอะไรโอ้ยอุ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 ้ย นี่ไม่จริงนี่ไม่จริงใช่ไหม นี่ไม่จริงใช่ไหม ฉันอยู่ในฝันเหรอเนี่ยฉันยังฝันอยู่ใช่ไหมฉันยังหลับอยู่เหรอ ฉันยังหลับอยู่ใช่ไหมตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว เอ้าปิดเลยแบบนี้ปิดเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ยบ้านข่าวไม่รู้ มีคนถูกฆ่าในบ้านหลังนี้ อุ้ยเกมเล่นโหดอยู่นะ เกมเล่นโหดอยู่นะ โอเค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  มันเป็นแค่ฝันใช่ไหม มันเป็นแค่ฝันเป็นแค่ฝัน เป็นแค่ฝันร้าย ไปดูเคสที่สอง ล็อกแม่งเลยประตูเนี่ยไม่ต้องเปิดไปแล้ว ล้างจาน Go to kitchen คือเกมตอนนี้คือเราไม่รู้เรื่องว่าตอนนี้คือเราแบบกำลังฝันหรือว่ากำลังเป็นเรื่องจริงทุกคนนะ อุ้ยแล้วเกมมันปิดไฟเล่นหมดเลยอ่ะ เธอขา ไม่เอานะคะไม่น่ารักนะคะอย่างเงี้ย เธอขาไม่เอานะคะ ไม่น่ารักนะคะ ไงอะล้าง ไฟติดแล้ว ล้างไงอะ ใครมันกดกิ่งวะเนี่ย เธอขา ไม่เอานะคะ ไม่เล่นนะคะไม่เอานะไม่เอานะไม่น่ารักนะ มือ ไม่ นี่มันแขนของเขา นี่มันแปลกไปแล้วเลย ฉันต้องไปหาต้นตอกับเรื่องนี้ใช่ไหม I have to get out ฉันต้องไปหาเรื่องต้นตอกับเรื่องนี้ ไปบ้านของเพื่อนบ้านหลังนี้ โอเคทุกคนนะ อุ้ยเกมแม่งน่ากลัวจัดเลยทุกคนอ่ะ เกมแม่งโหดอยู่นะเนี่ยจะว่าไปนะ คือขาไม่เอานะคะ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่ปะเนี่ย สำรวจบ้าน ไม่มีอะไรทุกคนนะ อุ้ย ขึ้นได้ป่ะ อุ้ย ขึ้นได้จริง สวัสดี หากุญแจรถ ไหนหยิบอะไรอ่ะหยิบอะไร ได้แล้วนี่กุญแจรถได้แล้วนี่ ไงต่อ เขากลับมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะไหนทางลงวะ เดี๋ยว นี่ทางลง ออกจากบ้านหลังนี้ ออกเร็วออกเร็วออกเร็ว ไปแล้วจู เอ้า เปิดไม่ออก ชีวิต ชีวิต ชีวิต
เรื่องเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะประมาณแบบว่า เราเนี่ย ผมคิดว่าไอ้เราบ้านของเราเนี่ยมันไม่ได้มีคนโดนฆาตกรหรอกไอ้ที่จดหมายส่งหนังสือพิมพ์ส่งมาผมคิดว่า ไอ้บ้านข้างๆเราอะน่าจะโดนฆ่าแล้วแบบมันอาฆาตแค้นก็เลยส่ง ต่อไปเรื่อยอะไรแบบนี้หรือเปล่าคนนะไม่รู้คนที่แบบได้ของจากบ้านหลังนี้ก็อาจจะแบบตาย แบบมีชะตากรรมต้องตายคนนะประมาณนั้นมั้งนั่นคนนะซึ่งผมเนี่ย <laughs> ก็ตายจริงๆทุกคนนะเรียบตายแบบตายจริงซึ่งเกมนี้เนี่ยมันมีเหมือนแบบมีกูนี่คนนะแต่ผมอะได้ bad ending ก็ถ้าใครสงสัยว่ากูนี่เนี่ยเป็นยังไงก็ไปเล่นได้คนนะแบบนี้เนาะนะซึ่งผมไม่รอดทุกนะนั้น สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง บายครับแล้วก็ทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ